ไปแต่
พอพอไอแบร์ลูกแล้ว
บนขวาขึ้น
หมอนะบอกว่าพี่ปีเอานะไปเขาสุดแล้วขอขอขัดขวางนะบอกว่าได้ไหม
ไปโอเคเรื่อย
พอที่ผมร่วง
ลงพีซีใส่ลงเอ่อหายาพีซี
พี่พี่ซันขัดขวางหน้าปกระท่อมได้ไหมพี่
คว่ำอยู่
ๆโอเคหลังตรงขวาขวา
ตามมาเรื่อย
ไปไปไป
หันหน้าไปหลังโพท่อม
งั้นเดี๋ยวผมขอขอไปโพกระท่อมนะพี่
พี่ก็จะเด็กพี่พี่พี่
ขึ้นแล้ว
ฮอฮอทีมสามระเบิดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีฮอสักครู่นะ
บนลงบนหลังโพท่อม
ปั๊มอยู่ปั๊มใหญ่เยอะขวางเยอะมาก
อยู่หลังโพกระท่อมพี่หลังโพกระท่อมโอเคหลังโพกระท่อม
เคสให้ใหม่นะครับทีมสามฮอระเบิดนะ
ลงไปเหินโทนี่
หลังโพกระท่อมพลังขึ้นเรื่อย
ย้อนกลับไปปั๊มพาเลโต้นะของทีมสามอ่ะ
ๆหันแยกไปโคเคน
หมอคมยี่สิบหมอคมยี่สิบ
พี่พี่พี่หน่อย
โอเคแล้ว
เกินชัก
เล่นให้เล่นให้เล่นให้ยิงไปยิงไป
โพกระท่อมโพกระท่อมพี่
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เปล่า
พี่กงตี
ยิงยิงพี่หน่อยยิงพี่หน่อย
ยังอ่ะ
ทางขวาเยอะเปล่า
เยอะเยอะเยอะ
โอเคหลังโพกระเทียม
เยอะมาก
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
คนขวาไปกล้องตัววีอีกแกเหินอีกแก
ไอ้แอร์หมอเชนที่
ไอ้แบลเคสด้วยแบ่งแบ่งแบลเคสด้วยแบ่งแบลเคสด้วย
จรวดปั๊มจรวด
เคสด้วย
จรวด
ปั๊มจรวดนะครับทีมสามเดี๋ยวกำลังฮอครับฮอ
ฮออื่นเลยเหรอวะ
เลยนะ
คนกลับ
เราจะหากลางแผนที่นะ
ฮิปปี้ฮิปปี้เขาจะขึ้นรถ
อยู่โคเคน
แบ่งเบลเคสด้วย
ตรงหลังไปปั๊มโพกระเทียมทีมสองวนลงร้านสภาพโพกระเทียม
ไอโพกระท่อมนะตอนเนี้ยกำลังอยู่ไปไปไปตรงทางรถไฟกำลัง
อยู่พี่ดูอยู่ยิงติมเลย
โอเคครับอยู่เส้นเกตนะ
ขวาขึ้นโคเคนเหินอีก
อยู่ใต้ฮอครับหักเข้าโพกระท่อมนะตอนนี้อยู่ใต้ฮอเลยครับหันหน้าขึ้นเข้า
เหินแหลก
นะหันหน้าไปทางโพกระท่อมเข้าตรงโพกระท่อมนะ
อยู่ตรงโคตวี
ตอนนี้เข้า
เหินขึ้นโคตวีจะขึ้นขึ้นต่อจะเลี้ยวขวาขึ้น
อยู่ในโรงจอดรถ
เทนะจะเทนะจะเทนะ
วนลงวนลง
จะเพจนะเพจเข้าเป็นอี
วนขวาขึ้น
วีดำนะ
โพปู
อี วี ดำ
เจ๊กออกมาโพปูเลย
หันหน้าไปโคตวีเหินแรงอีกแล้วไปโคตวี
เจอเจอเข้าเมือง
โพกระท่อมนะ
โพปูเข้าเมืองปั๊มโพปู
ขึ้นยาวเลยขึ้นมาตรงขั้นบันไดโคเคนนะ
เข้าเมืองนะ
หันหน้าไปทาง
โคเคนไม่วนลงอยู่ไปหอ
ปัดให้หนึ่งทีครับ
จะถึงร้านกิจแล้ว
เสียหลักนะเสียหลักใต้ต้นไม้
ล่องโคตวี
ขอแก้ไขนะเป็น สี่แปดดำแล้วก็มี
แล้วนะ
เป็นฟู
ขวาขึ้นโคเคนไอ้เงี้ยมันขึ้นโคตวี
มีกรุ๊ปใหญ่ขึ้นเมืองบน
โคตวีนะ
ทางโพท่อมหักซ้ายหนึ่งที
เหินแรงเข้าต้นไม้เก่า
หันหน้าไปทาง
ต้นไม้เก่า
ไก่นะเหินยาว
จบแคป
หันหน้าลงเลี้ยงไก่ต่อเหินแรง
เก่าวนขวาขึ้นต่อจะย้อนกลับไปจะย้อนกลับไปโคตวีย้อนกลับไปย้อนกลับไป
ตรง
ขึ้นต่อ
ไปให้สามแยก
กำลังขึ้นโคเคนต่อ
ขวาฝั่งคนขับหลุดนะ
สามแยกไอ้พารากอน
ขึ้น
ขึ้นโคเคนเรื่อย
หน้าหน้าไปทางหลังกระทางนะส่วนขึ้นเหินยาว
แดงโลเวอร์
โคเคนเรื่อยๆโคเคนโคเคนต่อผมปั่นผมชนไปหนึ่งทีเมื่อกี้
ไปต่อนะ ยาวไหลยาว
เก่า
ตั้งลำได้
ประธานแน่เมืองบนประธานแน่
ไปคนไปอยู่
ขวาง
ซ้ายส่วนขึ้นส่วนขึ้นบนยอดโคเคนฝั่งตก
อยู่ตรงโค้ง
ขวา